ไม่คือ FC ป่าโจทุกคนรอก้มกราบกูราชาคนใหม่มาละ
กล้องพี่โคตรแหลกอะ บอลกด
มึงมาดิไอโจมึงไม่เท่าไหร่นี่ มาดิราชาเด็กน้อยมาดิ มาดิไอ้ปลายแถวไอ้กระจอก
ราชาจอมปลอมราชาจอมปลอม
อย่าว่าตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออโง่โง่ไอ้โง่
มึงจะพูดอะไรลูกแคนอ้าวโง่พ่อมึงอะกูตาย กูไม่
ไปแล้ว
เฮ้ยมึงแบนไปด่วนเลยวะ
อะไรนะครับ
ตอนแรกจะปากดีอยู่เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมอะไรเนี่ยน้องๆครับอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะช่วยอ่านได้ปะ
รังแคครับรังแครังแครังแค
เห็บเห็บ
รังแคครับรังแค
ดูดิโคตรสกปรกอ่ะเอ้ยเศษขยะทิ้งไปดีกว่าก็เดี๋ยวผมเก็บนวมก่อนแล้วกันนะไม่ค่อยอยากเอามาโชว์เท่าไหร่หรอกโอเคนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หมาเย็ดแม่สถุนหมาคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา1-1กับไอ้อะไรเนี่ยชิงบัลลังก์ราชากับไอ้คนชื่อโจนะครับก็คือป๋าโจอ่ะคือผมได้ทักไปท้าเขา1-1นะครับก็คือผมไม่พอใจในตำแหน่งเขาอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยนะคือมันรู้สึกมันจอมปลอมเกินไปมันแบบเนี่ยอันนี้ตัวจริงนะเนี่ย CGG อะไรเนี่ยมันรู้สึกมันจอมปลอมอ่ะมันมีแต่เด็กน้อยสารเสริญอ่ะมันไม่ควรเป็นราชา
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะ
คนนี้มันควรเป็นราชาก็คือกูแป๊บนึงครับบอกคนดูอยู่
อ๋อ
คือไอ้ลูเปอร์ CG คนที่มีประสบการณ์จริงการไปแข่งการอะไรเนี่ยแต่ไอ้คนเนี้ยไอ้ป่าโจเนี่ยมันไม่รู้ถี่รู้แต่อะไรคือแข่งมันก็ยังไม่เคยไปอ่ะมันบ้านนอกอ่ะ ไอ้พวกแบบไม่ออกจากคอกพันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยกูจะทำให้พวกมึงดู
อันนี้สั่งเสียคนดูป่ะครับเนี่ย
กดหัวใจใครเชียร์กูกดหัวใจวันนี้กูจะปิดเกมคือที่
ก่อนตายไง
อ๋อ
มันผ่านมาอันนี้ผมบอกคนดูคนดูอย่าพุ่งยาด่ากูดิ เฮ้ยแม่มึงอ่ะนะเนี่ยลืมบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะโจคือไอคลิปเก่าที่ผมแพ้ป่าโจอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆนะอันนี้ตรงๆไม่โกหกคนดูผมสาบานถ้ากูโกหกขอให้กูตายตอนนี้เลยเนี่ยกูตายไหมแสดงว่าพูดเรื่องจริงแล้วเขาก็บอกว่าเอางี้ผมให้500ผมก็เลยเอาตังค์ตอนนั้นผมไม่ค่อยมีตังค์ไงผมก็เลยอ่อนให้คือจบกันไปแล้วนะครับแต่ว่าแมตช์นี้ไม่เกี่ยวแล้วแมตช์นี้คือฝีมือนะผมพูดได้เต็มปากไม่มีการจัดฉากครับฝีมือล้วนๆแต่ถ้าผมแพ้ป่าโจผมพร้อมทุกอย่าง
อ่าครับพี่
อ่า
คนดูสั่งผมทำอะไรก็ได้กูยอมแบบเลียตีนถ้ากูแพ้กูยอมแบบกราบส้นเท้าเลียตีนแบบทุกอย่างเลยแต่กูไม่แพ้วันเนี้ยโอเคใครเชียร์ผมกดหัวใจพอดีกว่าปะแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับคุณโจครับมีกติกาจะบอกไหมครับต้องบอกกติกาก่อนดิ
เออ เออ กติกาก็ง่ายๆครับผมก็1-1นี่แหละครับ
กติกาคือแบบยังไงบ้างห้ามทำอะไรห้ามอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมใช้อะไรอีกคุณก็ร้องอีกอ่ะ
ก็เล่นได้ตามอัธยาศัยเลยครับคุณอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ
โอเค เองนะอะไรก็ได้นะ
อ่า ก็เล่นได้ครับเอายังครับ
หุบปากครับที่เหลือหุบปากกูเองวันนี้จะได้รู้ว่าใครเป็นราชาตัวจริงวันนี้นะผมนะคุณโจครับ
โอ้ย ครับ
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
น่าจะปากโจ
ขออะไรล่ะครับ
พวกมึงเงียบนะอันเนี้ยจริงจังเอ้ามึงเอาเงิน500มาไหมเนี่ยไอ้โง
มันป่รับไอ้โง่
โอ้
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
มันบักมันบักไอ้
สมองมันยังไม่ค่อยมีเลยแล้วยังไงเนี่ย
มันบักไอ้พม่า บักมันบักมันบัก
ไม่เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย
ก็เล่นไปครับเดี๋ยวเกมสองมันก็ได้เงินครับ
ใส่ไปเลย
โอเคไม่เป็นไรครับคนเก่งเล่นปืนอะไรก็เก่งโอเคได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรหุบปากหุบปากอันนี้คุณโจครับผมขอ
ใช้หมัดสิพี่ใส่นวมมาแล้ว
ครับครับครับ
อะไรอย่างหนึ่งได้ไหมถ้าผมชนะคุณอ่ะ
ครับผม
กูขอเป็นราชา
เอาไปเลยครับอยากได้ก็เอาไปเลย
อันนี้พูดเลยนะพูดเลยนะ
ครับ
น่าจะไม่มีวันนะพี่
พม่า ราชาประเทศพม่าครับ
และเวลาคนดูเรียกคุณโจว่าราชาโจต้องบอกคนดูว่าไม่ใช่แล้วครับไอบอลลูเปอร์ซีจี
อ๋อ
โอเคนะครับ
อ่ะได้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 
ชาพม่าป่ะพี่
เอานั้นแหละมา
อีก10ชาติอะพี่
หุบปาก กูไหวพวกมึงให้กำลังใจกูพอ
พี่บอลสู้ๆนะครับขนาด
เติร์ stream นี้เติร์
มันไม่ไหวกูหรอกมันยังไม่ยิงหัวเลยเนี่ยมันยังจะเล็งแต่ตัวเลยเนี่ยเอาดิ
เติร์ stream นี้
มาดิบ้านนอกมาดิ
เติร์ stream นี้
มาดิ มาดิก็มาวัดกันเลยมามันไม่ได้เก่งเลยเนี่ย
ก็วัดอยู่ก็วัดอยู่ก็วัดอยู่
โอ้ยเชี่ยยิงแต่ตัว เข้าหัว
<laughs> เจ็บปะครับ
บอกตัว เข้าหัวนะ อุ้ยไอ้เหี้ยตายเลยแม่งเป็นปืนอ่ะโอ้คนดูไม่เอานะเนี่ยกูไม่นับเลย
โจโคตรโหดพี่โจโคตรโหดเลยพี่โจ
พี่โจพี่โจ
เอ้ยขอบใจมากขอบใจ
โคตรโหด
พี่ไม่ต้องดีใจ
มากน้อง
เอาดิ
พี่
โคตรโหดอ่ะ
ไม่ต้องดีใจ
ขอบใจมากขอบใจมาก
เดี๋ยวมึงจะไปเคลียร์ปัญหาแม่มึงเหรอ
<laughs>
ไอ้สัตว์นรกใครวะ
เติร์พี่เติร์
เติร์พี่เติร์
เฮ้ยไปเคลียร์มันดิกูบอกให้มึงมาทำลายสมาธิมันไง
ทำเลยพี่
เออ
เนี่ยกูไหวแค่นั้นแหละเริ่มนับจากสองเลยตอนแรกไม่นับครับแค่นั้นแหละ
ผลพี่
อ่า
มาครับลงมาประลองครับลงมาประลองครับลงมาเลย
ก็รอแล้วเนี่ยครับ
ไอ้เหี้ยคิดถึงสมัยไปแข่ง2012ว่ะแม่งมีข้อผิดพลาดแบบนี้แหละตอนแข่งอ่ะฝ่ายตรงข้ามลงมามีปืนหมดไงมีพี่คนเดียวไม่มีปืนไง
ฟีฟ้ายังไม่เปิดนะพี่
เกือบโดนเกือบโดนเนี่ย
โอ้ย
มาดิมึงก็มาดิจอนี่ราชา
พี่
สวย
มึงไม่ต้องเรียกคนพันนี้ว่าเป็นราชาหรอกเรียกว่าเป็นขยะดีกว่าครับ
สวยพี่บอล
พี่บอล
เมาส์
พี่ยิงคนค้างได้ไงอะพี่
ก็หลอนเฉยๆพี่
อ๋อ
ปากกูไหวหุบปาก
พี่โจ๊กออกในเขาทำไมพี่
พี่บอลยิงคนยืนนิ่งอ่ะดูดิ
เฮ้ยแล้วพวกมึงจะไปชมมันทำไมเนี่ยมึงบ้าเหรอทำลายสมาธิมันสิโง่
ปาโจคนเรามีผิดพลาดกันได้
ทำอยู่พี่ทำอยู่
ขอบใจมากขอบใจมาก
เฮ้ยมึงก็ด่ามันดิอัพกูไหวอยู่หลบ
ใช่ใช่ใช่โง่โง่โง่
เออดีสวยไอ้นั่นมึงเอายศไปใครแบบชมใครแบบช่วยกูด่าเอายศไปเลย
พี่บอลเลย
โง่โง่เฮียป๋าโจไม่โง่
เออดี
เออโง่
เงียบไม่ได้กูใช้มาธิอยู่เงียบกูไหว
โง่ โง่พี่บอลเลย
เสมอนะโจ ไอ้เชี่ยเอ้ยพลาดไปนิดเดียวอ่ะคนดูโทษที
พี่โจไม่ต้องดีใจไปพี่ยิงไก่
ฮะ
คนดูครับโทษทีครับพลาดไปนิดเดียว
อ๋อ โอเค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 
พี่โจทำนี้พี่โจสวย
ใคร วันนี้
สวยมันตายแล้วมันตายแล้ว
แล้วใครมันไปชมมันวะไอสัตว์พ่อมึงอ่ะ
สวยพี่โจ
ปากไหวเฮ้ยเงียบนะรอบนี้กูจริงนะเงียบเงียบทำเกมมันยังไม่คืนกันเกมมันจะคืนกันไม่ลงเกมยังสูสีอยู่ยังตีคู่กันได้
ไปชมพี่บอลดิ
ใช้ฝีมือแค่3%เองอะ
ไม่ต้องโม้ครับเดี๋ยวก็รู้อ่ะคือชนะแค่แรกๆมันไม่เรียกว่าเก่งหรอกครับเอาจริง
อ๋อ อ๋อ
พี่บอลใช้ไป100ละ
ฝีมือมึงก็งั้นๆอ่ะกระจอกทุกเกมไอ้เหี้ยกระจอก GTAV ก็กระจอกพวกปลายแถวทุกเกมขยะ
เออ
มาดิขอตึงๆกว่านี้ดิ มาดิ ผมไม่ได้ใส่ก่อนนะคือถ้าเขาอัดตัวผมตายนะครับเนี่ยเห็นไหม
ปั๊มยาปะปั๊มยาปะเดี๋ยวร้องอีก
โอเคได้ครับได้ครับก็อย่ายิงดิก็อย่ายิงดิ
เกาะสามมาจากไหนนะพี่เกาะสามมาจาก
ก็ไม่ได้ยิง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 
เออก็อย่ายิงดิ โอเคดิ ไอ้เหี้ย
สวยพี่สวยสวย
พี่โคตรเวอร์
โคตรเวอร์อะเวอร์
เฮ้ยแบกแล้วเหรอ
เวอร์กว่ายูโอเคอะ
เอาจ้า
อ้าว
ตายแล้วเหรอนัดเดียวเองนะ
กูตาย เว้ย ตาย
ตายแล้วเหรอลูเปอร์ตายแล้วเหรอนัดเดียวเองนะ
กูแบนนะกูแบนนะกูบอกมึงว่าให้กำลังใจกูวันคนดู3,000 คนครับใครเข้ามาขอกำลังใจโดยการกดหัวใจคนหนึ่งหัวใจ
โอเคพี่ สับสนหน่อยพี่สับสน
ไม่ต่อยกล้องนะครับสัญญาณก่อน
คง
อีแก้วแม่มึงอ่ะใครวะกูไหวอยู่แป๊บนึงดิเฮ้ยไอ้พวกลูกแกนมึงก็ทำตามแผนนี้ทำลายสมาธิมันดิ
เดี๋ยวโจก็อย่างที่ผมบอกพี่ไว้แหละ
อยู่ไหนอะไก่
ทำอยู่พี่ทำอยู่
เฮ้ยทำอยู่มึงก็ด่ามันสิมึงรอพ่อมึงสั่งมึงไง
เออ
โง่ป๋าโจโง่
โง่ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยบอล
ไอ้โง่ไอ้โง่
ปาโจ
โง่ไอ้บอล
ไม่ได้เก่ง
ลูเปอร์โง่
ไม่โง่
ปาโจไม่ได้เก่งเปอร์
ดีดีดีสวยสวย
โง่ไอ้บอล
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้โกง
เออลูเปอร์โง่
กูสมาธิต่อไป
โง่ลูเปอร์โง่โง่ลูเปอร์โง่
สวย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  เออไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอ่ะ
ลูเปอร์โง่ลูเปอร์โง่ งัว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 
ลูเปอร์โนหนึ่งไปเดี๋ยวไปห่างลูเปอร์โนหนึ่งไปเดี๋ยวไปห่าง
เอาเฮ้ยมึงแบนด่วนเลยรอแคนแบนมาสิ
อยู่ไหน
กูฟังเสียง
กล้องค้างพี่
อ่ะ
เท้าอยู่
เออกวนสมาธิกวน
บอลกล้องค้าง
อ๋อ
สมาธิไอ้โง่ไอ้โง่
หลบหลบหลบกูฟังเสียงเท้าอยู่
เออเออกวนสมาธิมันอยู่พี่กวนสมาธิอยู่
ไม่ได้เก่งไม่ได้โกงไม่ได้เก่งไม่ได้โกง
เออไม่ได้เก่งเลยไม่ได้เก่งเลยลูเปอร์ไม่ได้เก่งเลย
หัว จะตาย เจ็บมากเจ็บมาก
ชุดเหลืองดาก้อน
ตายเลยอันเนี้ยกูไม่
ชุดเหลืองดาก้อนไม่ได้เก่งชุดเหลืองดาก้อนไม่ได้เก่งกางเกงแดงไม่ได้เก่ง
เออไม่ได้เก่ง
ขาวเหลืองไม่ได้เก่ง
นะไอ หัวโล้นๆเนี่ยใส่โม่งเนี่ยหัวโล้นอัดตัวน่ะ
ไม่ หุบปาก เอ้ากระจอกมึงก็ไม่
เอ้า
เออ
เก่งหรอกคนดูครับขอบคุณหนึ่งหัวใจครับคนดู
เฮียป่าโจโคตรโง่อะ
ใครให้กำลังใจไอ้บอลกำลังจะได้เป็นราชาคนใหม่ในเกมฟรีไฟอะไรเงี้ย
ป่าโจโง่อะลูเปอร์พี่ฉลาดกว่าพี่นิดนึง
เฮ้ยยัง 3-2อยู่เลยรีบไปไหนอ่ะ
พวกมึงรอกราบตีนกู FC ทุกคน FC ป่าโจทุกคนรอก้มกราบกู
พี่บอล พี่กี้โคตรสวยอ่ะ
บอกให้พวกมึงหุบปาก
ตีนเป็นเล็บขบพี่เขาไม่
เกียร์สอด พี่กี้โคตรสวย
เออ
กล้าพี่
อ่ะตัวอยาก
สวย
ตีนเป็นเล็บขบอ่ะ
เลี้ยวอัดตัวอยาก
อันหัวโดนหัวโดนหัวโดนตัวนั้นสุดท้ายไม่คือ FC ป่าโจทุกคนรอก้มกราบกูราชาคนใหม่มาละ
ตั้งกล้องพี่โคตรแหลกอะ บอลกด
มึงมาดิไอโจมึงไม่เท่าไหร่นี่ มาดิราชาเด็กน้อยมาดิ มาดิปลายแถวไอ้กระจอก
ราชาจอมปลอมราชาจอมปลอม
อย่าว่าตัวเอง
ไอ้เฮ้ย
เออโง่โง่ไอ้โง่
มึงจะพูดอะไรลูกแคนอ้าวโง่พ่อมึงอะกูตาย
กวนสมาธิมันอยู่พี่
กูไม่ มึงแบนไปด่วนเลยวะ
เดี๋ยวแล้วไปแล้วไปแล้ว
สอนลาพ่อมึงอะ
ใจเย็นครับพี่สอนรามใจเย็นครับสมัครต่อยกล้องมาครับ
โอ้แม่งหงิดว่ะลบเงียบเงียบเงียบ
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ได้กูตายมึงพูดอะไร
นั่น คนโง่
ใครพูดวะมึงกล้าตีนกู พูดหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
5-2แล้วนะครับคุณลูเปอร์
ไหวอยู่ครับถ้าไม่มีคนกวนอ่ะ
พี่บอลกล้องพี่ทำมาจากขี้ควาย
กวนสมาธิมันอยู่พี่กวนสมาธิป่าโจอยู่
อย่างเงี้ยก่อนกูไหวมึงฟังพ่อกูเป็นรูหมดเลยควายเอ้ย
สวยพี่สวยสวยสวย
โอ้ยแม่งยิงตะกอนมึงมีปัญญายิงหัวไม่โจ
กวนสมาธิมันอยู่พี่กวนสมาธิมันอยู่
ต้องหากับแม่งนะ
สมเพชครับรู้สึกสมเพชครับพี่
เออโคตรสมเพชอะไอ้เหี้ย
คือห้าตัวยิงตัวหมดเลยอ่ะคืออะไรอ่ะห้าตัวคือแบบยิงตัวหมดเลยอ่ะแม่งกูไม่อยากเล่นกับแม่ง
ยิงหัวครับยิงหัว
เข้าหัว
เจ็บไหมครับ
เจ็บมาก
สีดำสี damage มัน
เกาะแตกครับพี่เข้าหัวเกาะแตกเข้าหัวเกาะแตก
bug เปล่าพี่บอล สี damage มัน bug หรือเปล่าพี่บอล
มาดิมาดิไม่ได้เก่งฮ่าฮ่า
ราชานุบาลอัดตัว
มาดิ มึงบอกกูดิว่าใครโนหนึ่ง
เอ้า พี่บอลครับพี่บอลลูเปอร์
แน่นอน
ลูเปอร์ซีจีโนหนึ่งครับ
แน่นอนดีมากดีมากธรรมดาน้องชาย
หนึ่งโนหนึ่งครับ
เปอร์ครับ
ไม่
โนหนึ่งแบบไปเดี๋ยวไปห่าง
ใครชมกูเอายศครับใครชมกูแบบไม่เหลี่ยมเอายศครับ
พี่บอลเก่ง
เออ
เงียบครับเงียบเงียบเงียบ
ลูเปอร์ชนะเด็กอนุบาลมาแล้วครับ
ชนะการแข่งที่นิวซีแลนด์
เงียบครับเงียบครับให้โลกมันได้รับรู้ว่าราชาคนใหม่มาละ เนี่ย
อุ้ยว้าว
พี่บอลเป็นราชา
โนหนึ่ง
อัดตัวพี่อัดตัว
ฟีฟายตั้งแต่
โนหนึ่งบราซิล
ฮะ
แอคจัด
เอ้าเข้าหัวตายแล้วเหรอ
สู้ๆพี่สู้ๆสู้พี่โจสู้ๆ
เมื่อกี้ของค้างเกิดอะไรขึ้นหนาว
เอาเอาหัวแดง
ไอ้
เขาตายแล้วเหรอ
เถือก
บอล
หัวแดงเถือก
ขยะตายไอ้เหี้ยเมื่อกี้ขยะตาย
งง โดนหัวเราคนดูเอ้าไอ้
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
เหี้ยโดนหัวเฉยงงความค้างนะเนี่ยโอ้ยกระจอกเอ้ยมาดิปลายแถว
สู้ๆพี่สู้ๆพี่โจ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วอ่ะ
โจเอ้ย
พี่บอลอันนี้พนันปะพี่
สู้ๆครับพี่บอลสู้ๆสู้ๆครับพี่บอล
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแก้วปิ้งไก่เต่างอยพ่อมึงอะ
พี่บอล พี่บอลอันนี้พนันปะพี่พนันปะ
เงียบเงียบเงียบไม่มีการตามแผนอันนี้เป็นการเดิมพันตำแหน่งราชาคนใหม่
ไอพวกไอ
ครับพี่สู้ๆพี่สู้ๆพี่โจสู้ๆ
ครับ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 
อย่าลืมไปบอก FC ลูกหลานด้วยนะครับว่าราชาคนใหม่ไม่ใช่ป่าโจแล้วครับ คุณโจก็พูดด้วยนะครับเวลาคนอื่นถาม
เออบางบอลนัมเบอร์วันนัมเบอร์ก็อด
เขารู้จักพี่เปล่าพี่
ได้ครับ
เว้ยคนอื่นถามว่าใช่ป๋าโจไหมที่เป็นราชาบอกว่าไม่ใช่แล้วลูเปอร์ซีจีคุณเนี่ย
เขารู้จักพี่เปล่า ลูเปอร์ซีจีเขารู้จักเปล่าพี่
กูยังไม่แพ้ครับมึงรู้ได้ไงว่ากูจะแพ้มันครับไอ้กระจอกพันเนี้ยมึงรู้ได้ไงมึงดูสภาพมันเองนี่เนี่ยมันเอาตัวเองไม่รอดเลยมึงดูดิ มันเคยไปแข่งไหมกูถาม
เขาเอาฝีมือเล่น10%เองพี่
ไม่ครับกูถามว่าไอ้โจเนี่ยไอ้โจมึงตอบดิมึงเคยไปแข่งไหมเอ้ากูตาย
นั่นไง
เนี่ยมาที่เนี่ย
เป็นไงล่ะแก้ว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 
ไม่กวนสมาธิมันอยู่พี่กวนสมาธิมันอยู่
ไม่เป็นไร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 ไหวอยู่
เออกวนสมาธิ
ไว้
สู้ๆครับสู้ๆครับพี่บอลสู้ๆครับ
อีกเกมเดียวก็จะแพ้แล้วนะครับอีกเกมเดียว
พี่
มันไม่
นะเนี่ย
สู้ๆครับ
เกี่ยวไม่เราคุยกันว่าไอ้แมตช์แรกไม่นับไม่ใช่หรอ
อ๋อ
วอร์มมือใช่ป่ะพี่บอล
ไม่ กูคุยกับโจแล้วโจบอกแมตช์แรกไม่นับนะบอลอะไรเงี้ย
วอร์มมือใช่ป่ะ
สู้ครับแก้วร้อยเต็ม
สู้ๆครับพี่สู้ๆครับพี่
เฮ้ยเอาฮะ มึงแบนแม่งนี้อี
แก้วเหนือกว่า
ฮะ
ไอ้พูดอะไรวะ
ลูกเปิงเข้ามาโนหนึ่งครับ
เฮ้ยเงียบๆก่อนหนู เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันเจ็บ เอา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  เอา
สวยสวยพี่สวยสวยตายแล้วมันโง่มันโง่
เอามันขังกูแล้วมันเอาระเบิดปากู
เขาเรียกว่าคนฉลาดเล่นพี่บอลเขาเรียกว่าคนฉลาดเล่น
เมื่อกี้เหยียบหัวขึ้นด้วยอ่ะ
พี่บอล มันเก่งแต่เหลี่ย
เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรนะแมตช์แรกโจบอกไม่นับโจบอกบอลเองโจบอกว่าไม่นับ
มมันเก่งแต่เหลี่ยมพี่บอลมันเก่งแต่เหลี่ยม
ใช่
มันเก่งแต่เหลี่ยมพี่ชายมันเก่ง
แมตช์แรกป่าโจบอกว่าไม่นับนะ
ไม่โจ
แต่เหลี่ยม
กูเป็นพยานได้
บอกว่าไม่นับโจบอกเองอ่ะ
สมเพช
We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts.